สวัสดีต๋อนเจ๊าฝ้าย
ตื่นแล้วก่าอ้าย น้องเยียะข้าวงายละหั้นแล้วนะ อ้ายจะกิ๋นก่อ เดี๋ยวน้องไปอุ่นหื้อ
เป๋นหยังเนาะ เดี๋ยวอ้ายออกไปตังนอกอะ อ้ายนัดเปิ้นไว้
โห นัดเปิ้นคนใดไว้แหมหมอ ฟั่งปิ๊กบ้านเน่ออั้น
อั้นอ้ายไปก่อนนะ
ไอ้เจมส์มันนัดเปิ้นคนใดไว้นี่
ช่วงนี้ไอ้เจมส์เป๋นหยังก็บ่ฮู้เนาะ จวนไปจอมเบ็ดก็บ่เคยไปเลย
ไหนกะอ้าย
เออ
เดี๋ยวก่อนอ๋อง อาม ไอ้เจมส์ไปหาตั๋วเขาบ่ใจ้กา
ได้ไปนะครับ
บ่ได้ไปกา
ถ้าบ่มีหยังแล้วหมู่ผมไปก่อนนะ
เออ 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 ถ้าบ่ได้ไปหาอ๋องกับอาม แล้วไอ้เจมส์ออกบ้านไปตึงวันตึงวันไปหาใผวะอั้น
ฝ้าย อ้ายปิ๊กมาแล้ว เดี๋ยวอ้ายไปเยียะซุปกระดูกหมูหื้อกิ๋น
ปิ๊กมาแล้วกาไอ้เจมส์ บ่าเดี่ยวนี้ปิ๊กบ้านจ๊าตึงวันเลยเนาะ อ้ายออกไปไหนมานี่ฮะ
อันนั้นเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวอ้ายจะเล่าหื้อฟัง อ้ายไปเยียะกับข้าวก่อน
เดี๋ยวก่อนไอ้เจมส์ เปิ้นฮู้นะว่าอ้ายบ่ได้ไปหาบ่าอ๋องกับบ่าอามอะ อ้ายออกไปไหนมากั๋นแน่นี่ฮะ
อ้ายบ่ได้ไปหาเขาแต๊ๆ นี่กา
ถ้าอ้ายบ่ได้ออกไปหาบ่าอ๋องกับบ่าอาม แล้วอ้ายออกไปตึงวันเนี่ยไปหาใผ อย่าบอกนะ ว่าอ้ายออกไปหาป้อใหญ่ป้อญิงแหมแล้วอะ
ฝ้าย จะไปเข้าใจ๋อ้ายผิดก่า อ้ายหันฝ้ายจ่มกู้วันน่ะ เจ็บหลังเจ็บแอว อ้ายก็เลยไปเฮียนนวดมา เวลาฝ้ายปวดอะ อ้ายจะได้นวดหื้อฝ้ายไง
อ๋อ มันเป๋นจาอี้เองก่าอ้าย น้องขอโต้ษนะอ้าย ตี้น้องเข้าใจ๋อ้ายผิดไปอะ
อ้ายยังสั่งเครื่องนวดตี๋นมาหื้อฝ้ายด้วยนะ
อ้าย บ่ต้องสั่งมา มันเปลืองสตางค์ เก็บสตางค์ไปเยียะอย่างอื่นเต๊อะ
เผื่อเมียตี้ฮักของอ้ายอะ อ้ายซื้อหื้อได้อยู่แล้ว อั้นเดี๋ยวฝ้ายไปนั่งถ้าก่อนเน่อ อ้ายไปเยียะกับข้าวก่อน
เจ้า
ฝ้าย ฝ้าย เอาละไว้นี่ก่อน เดี๋ยวก่อยหด อ้ายใค่ลองวิชาตี้อ้ายไปเฮียนมา
อ้ายนี่แต๊ๆ เลยนะ ใค่ลองวิชาแต๊เลยเนาะ
อ้ายว่าฝ้ายต้องชอบแน่ๆ ไป ไป
แต๊ก่าอ้าย ปี้ฝ้ายเปิ้นอู้จั้นแต๊ก่า
แต๊ก่า อ้ายเนี่ยหันมาเต๋มสองต๋าเลยเว้ย
เออ แล้วอ้ายว่า ไอ้เจมส์นี่เปิ้นลักไปหาใผนี่
เรื่องจาอี้อะ ถ้าอยากฮู้ ก็ต้องไปลักผ่อเว้ย
ผมว่าบ่ดีก้าอ้าย
เอ้ย ดีก่า ไป
สบายเนื้อสบายตั๋วแต๊ๆ เลยไอ้เจมส์
ย้อนฝ้ายเยียะก๋านนักกะ ผ่อลอ เอ็นคอเอ็นไหล่ตึงหมดอะ กำนี้จะไปมาลู่เยียะก๋านอ้ายเน่อ
ไอ้เจมส์ อ้ายไปเฮียนนวดตี้ไหนมานี่ อย่ามานวดเก่งแต๊เก่งว่า ถ้าจาวบ้านแถวนี้ฮู้ว่าอ้ายนวดเก่งขนาดนี้นะ เขาต้องมาขออ้ายนวดหื้อเขาแน่ๆ เลยอะ
ถ้าเป๋นอั้นก็ดีก่ะ เอ๊ะ เฮาเปิดร้านนวดเหียดีก้า
แต่ไอ้เจมส์มันก็ไปเฮียนนวดมาเนี่ย คู่นี้มันก็ฮักกั๋นดีนะไอ้ อ้ายเกือบเยียะผมเข้าใจ๋ผิดไปเรื่อยแล้วเนี่ย
เฮ้ย แต่ว่าภาพตี้อ้ายหันตะกี้นี่มันจะอี้นะ
ปอเลยไอ้ ปอเลย อ้ายยังอู้ไปเรื่อยแล้ว เสียเวลาผม อู้
ปอละไอ้เจมส์ น้องอะสบายเนื้อสบายตั๋วขนาดเลย ขอบใจ๋อ้ายจะนักเน่อเจ้า
กำนี้ฝ้าย ถ้าฝ้ายปวดหยังตั๊ดใดอะ บอกอ้ายเน่อ เดี๋ยวอ้ายจะนวดหื้อ เดี๋ยวฝ้ายนั่งถ้าอ้ายนี่เน่อ เดี๋ยวอ้ายไปตักซุปกระดูกหมูมาหื้อกิ๋น
เจ้า อ้าย ซุปกระดูกหมูตี้อ้ายเยียะเนี่ย หอมขนาดเลยอะ
ลำก่อฝ้าย
ลำขนาดเลยอ้าย
ถ้าลำก็กิ๋นนักๆ